จะครบใน20 ซองให้บาท
เอานี่ ปาฏิบทไปปิดท้อง
ไปข้างหน้า
ไป เดินเก่งมากเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเข้าไปปิดทองครับตอนนี้เราไหว้พระ บูชาธูปเทียนดอกไม้เสร็จแล้ว ที่เราจะเข้าไปไหว้พระหลวงพ่อในโบสถ์
ขออีกสัก4 ซอง ถึงจะได้ครบ20 ซอง
อันนี้เป็นทางออกแล้วเข้าทางออก
200 ซองก็พอนะ ดูว่าจะขอสัก300 ซองก็จะได้ถึงแล้ว ดูวิธีแพ้ แม่ส่งมานั่ง
นี่ครับหลวงพ่อวัดหลวงพ่อข้างใน
ปกติไม่ส่งมานั่ง พอแม่ส่งมานั่งคน 1 ซอง160 บาทต่อยอดทอด
ไปเข้าไป วัดปิดทอง
ไม่ส่งเข้าไปแล้วเขาบอกว่าจะไม่กลับมา